สิบห้า คำตอบสู่ความมั่งคั่ง ความลับความมั่งมี ศาสตร์แห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ผมจะเริ่มปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองอย่างไร คุณจะต้องตั้งเป้าหมายในชีวิตให้สูง แบบถ้าสำเร็จสมหวังขึ้นมาจริงๆ คุณจะต้องดีใจจนแทบบ้า ถ้าต้องการทรัพย์สินเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยมาที่เราตลอดเวลาต้องทำอย่างไร คุณจะดึงดูดเงินได้ต้องรวมศูนย์ความคิดจิตใจไปที่ความมั่งมีคิดนึกถึงเงินทองมากมายเหลือเฟือ จินตนาการแบบที่คุณมีเงินเท่าที่ต้องการแล้ว กำลังเล่นเกมเศรษฐีมีเงินล้นเหลือ คุณจึงรู้สึกดีกับเงินมากขึ้นทันที เมื่อคุณรู้สึกดีทรัพย์สินเงินทอง เริ่มไหลมาเทมาสู่ชีวิตของคุณ บทพูดการรวมศูนย์ความคิดว่าอย่างไรบ้าง ฉันมีความคิดความรู้สึกอารมณ์ด้านบวก ฉันคิดถึงความมั่งมีสีสุข ฉันรู้สึกแรงกล้าว่าความมั่งมี มาที่ฉันเสมอ ฉันรวมศูนย์ความคิดจิตใจไปที่ความมั่งคั่งมั่นคง ความอยู่ดีกินดีของทุกคนรอบๆตัวฉัน ฉันรู้เต็มอกว่าจักรวาลจะต้องนำสิ่งต่างๆมาให้ฉัน ฉันไม่สงสัยวิธีการ รวบรวมความคิดไปที่ผลลัพธ์ขั้นสุดท้ายที่ฉันต้องการ ฉันขอบคุณที่ได้รับ ฉันรู้สึกปลาบปลื้มปิติและฉันเชื่อ ความลับชักนำเงินทองสิ่งที่ต้องการอย่างรวดเร็วคือ จงมีและรู้สึกมีความสุขเสียตั้งแต่บัดนี้ ฉันจะดึงดูดเงินเข้ามาหาฉันให้มากขึ้นได้ยังไง ฉันจะหาเงินเพิ่มได้ยังไงดี คุณต้องตั้งใจให้เป็นอย่างนั้น ประกาศว่าคุณต้องการอะไร ส่งคลื่นความรู้สึกออกไป เงินจำนวนมากเท่าไหร่ รายละเอียดสิ่งที่ต้องการอย่างชัดเจน เชื่อว่าเป็นไปได้ เข้าใจความสมบูรณ์มั่งคั่ง มีพร้อมอยู่แล้ว ถ้าไม่ต้องสงสัยวิธีมาแล้วเราทำหน้าที่อะไรในการดึงดูดเงินมาหาเรา หน้าที่ของคุณคือ ขอออกไปเชื่อว่าได้รับ รู้สึกยินดีปรีดา ตั้งแต่บัดนี้ อยากซื้ออะไรแพงๆ ต้องคิดพูดอย่างไร เราต้องตั้งคำถามแบบที่ได้คำตอบ เราจะซื้อที่ดินแปลงนี้ได้อย่างไร คิดและพูดแบบนี้ ฉันมีเงินซื้อ ฉันซื้อมันได้ ฉันเห็นภาพชัดเจน ว่าจะพัฒนาที่ดินเป็นอะไร ธุรกิจฉันรุ่งเรืองขนาดไหน เมื่อคุณเริ่มรู้สึกดีขึ้น คุณจะเริ่มเชื่อมั่น ภาพชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป ถ้าชอบบ่นว่าเงินมีไม่พอ บ่นแบบไหนดึงดูดสิ่งนั้นจะบ่นอีกไหม พูดอย่างไรได้อย่างนั้น พูดเลย ฉันมีเงินเพียงพอ ฉันมีเงินไม่ขาดมือ รู้สึกสิ รู้สึกออกไป ฉันมีเงินเหลือเฟือ ผมโตมากับความเชื่อว่า ต้องทำงานหนักแลกเงิน เลิกคิดเชื่อแบบนั้นซะ แล้วแทนที่ด้วยประโยคนี้ เงินทองไหลมาง่ายดายไม่เคยขาดสาย ถ้าแรกๆเสียงในหัวของเราโต้แย้ง ก็แค่ระยะหนึ่งทำไปเรื่อยๆ เงินจะมาไม่ขาดมือ ถ้าคุณชอบคิดว่าคุณไม่สามารถทำได้ จำไว้ทันทีที่คุณตัดสินใจได้ว่าสิ่งที่คุณรู้สำคัญกว่า คุณกำลังเปลี่ยนเกียร์เร่ง ในการแสวงหาความสมบูรณ์พูนสุข ความสำเร็จนั้นมาจากข้างในไม่ใช่จากภายนอก ความรู้สึกเงินมีไม่พอ คือความรู้สึกลบเกี่ยวกับเงิน ความรู้สึกเงินมีเหลือเฟือ มีเกินพอ เงินมีถมไป คือความรู้สึกบวกเกี่ยวกับเงิน กุญแจความลับความมั่งมีคืออะไร ความรู้สึกนึกคิดเกี่ยวกับ ความสมบูรณ์พูนสุขยิ่งยิ่งขึ้น จากภายในทุกอย่างเหลือเฟือมีความสุข จงปรับความคิดและความถี่ของคุณไปที่ความสุขส่งกระจาย ความรู้สึกสุขใจ ยินดีจากข้างในตัวคุณออกไปในห้วงของจักรวาล อย่างเต็มพลังแล้วคุณจะพบกับสวรรค์บนดินอย่างแท้จริง การคิดว่าร่างกายแข็งแรงในขณะที่เจ็บป่วยต้องทำอย่างไร คุณต้องอาศัยพลังความคิด การควบคุมความคิด สามารถเอาชนะโชคชะตา และมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการ การตระหนักเข้าใจพลังความคิด เราจะปราศจากความกลัว ความกังขา เราสามารถมีสิ่งที่ต้องการมี เราสามารถเป็นสิ่งที่อยากจะเป็น ดำรงอยู่อย่างเพิ่มความสุข มิใช่อยู่อย่างไร้สุข ความมั่งคั่งร่ำรวยไม่เคยอยู่ห่างไกล แต่จะเกิดขึ้นไม่ได้หากคิดนึกถึง แต่ความยากจน การคิดแบบต้องสร้างสิ่งนั้นเพื่อตนเอง ทำอย่างไร การสร้างขึ้นมาไม่จำเป็นต้องพลากเบียดเบียนจากคนอื่น ไม่จำเป็นต้องโกงหรือเอาเปรียบใคร ไม่จำเป็นต้องโลภ เราคือผู้สร้าง ไม่ใช่ผู้แข่งขัน ได้มาด้วยหนทางที่ถูกต้อง เราทุกคนสามารถมีทุกสิ่งทุกอย่าง โดยไม่ต้องเอาของคนอื่นมาเป็นของตน การสำนึกรู้คุณ ความกตัญญูรู้คุณ คือความลับสู่ความมั่งมี การแสดงความกตัญญูที่ง่ายที่สุดคือแบบไหน ง่ายที่สุดคือ การกล่าวคำขอบคุณด้วยความเต็มใจและรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเอง การลงทุนรองลงมาคืออะไร คือการลงทุนในพนักงานหรือทีมงานของเรา ทำให้ทีมงานเติบโตเราก็เติบโตไปด้วยกัน